Let's go.
สวัสดีครับพี่
I wake up to a little bit of
ดีครับผม แล้วก็เหมาะสมครับท่าน วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมหนังหมาที่เรารักกันแล้วนะครับ กับเกม One Punch Man The Strongest Get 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 จริงๆก็อยากจะบอกว่าเริ่มหมดไฟกับการเล่นมันไปแล้วละแต่ก็ยังดองตั๋วอยู่นะ เพราะช่วงนี้ติดเกมปลูกผักมาก แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาหลักๆเลยก็คือช่องผมมีแต่เกม One Punch Man ซึ่งมันไม่ใช่ตัวตนของผมเลย ผมก็เคยพูดไปแล้วล่ะ แต่ผมจะไม่พูดซ้ำนะ ก็ถ้าใครที่สังเกตดูดีๆ ช่องของผมเคยลงคลิปมากกว่า 700 กว่าคลิป ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเหลือแค่ประมาณ 280 หรือ 290 คลิปนี่แหละ ผมได้ทำการลบเกือบทั้งหมดเลยที่เป็นเกี่ยวกับเกม One Punch Man ที่แบบมันซ้ำและจำเจ แล้วมันไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระสำคัญอ่ะ ผมก็เลยตัดสินใจลบทั้งหมดเลย บางคลิปก็ยังมียอดคนดูเยอะอยู่นะ ไม่ได้จะเก็บไว้แต่ยอดที่มีคนดูเยอะๆ แต่คือเก็บเฉพาะที่คลิปที่มีสาระ ไอ้คลิปที่ยอดคนดู 2-3 พัน 5,000 ก็ลบเหมือนกัน ก็ยังมีคนดูบ้าง แต่มันก็นั่นแหละคือตั้งใจตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ยึดติดจะออกจากกรอบจริงๆ ผมก็เลยถ้าสังเกตก่อนหน้านี้นะ ผมจะลงเกมที่เกี่ยวกับเนื้อหาเกมอื่นๆ เกือบอาทิตย์แล้วล่ะ ซึ่ง One Punch Man แทบไม่ได้ลง แต่ผมก็ยังไม่ได้เลิกเล่นนะ ก็ยังฟาร์มยังอะไรเก็บไว้อยู่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มในส่วนของวายุคืนชีพ ทำไมผมจึงสุ่มนั่นหรอ เพราะผมต้องการในส่วนตรงนี้ไง ไหนแล้ววะ ต้องการไอ้รูบิดอะไปแลกในส่วนของ นี่รูนถาวรก็ไปแลกตรงนี้ ผมขาดอีกประมาณ40 47 แต่ว่าถ้าเราสุ่มตรงนี้ไปอะมันจะได้ประมาณ 20 เพราะผมไม่มีไม่ถึง 600 ใบนะ ถ้าสุ่ม 600 ใบอะเราจะได้ประมาณ 40 ก็หาย 7 เอง แต่ทีนี้ผมไม่พอก็ไม่เป็นไร เอาแค่ 20 ก็ได้แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยไปเล่นในส่วนของทุกๆสัปดาห์เอายัดเพชรเอา เพราะว่าเพชรผมมีเยอะมาก ก็ซื้อตั๋วดำครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วดำก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเวลาให้เหลือเวลาอีกประมาณไหน เอ้า ตั๋วดำหมดแล้ว อ้อ หมดแล้ว ไม่ทันแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอช่วงต้นเดือนใหม่เลย เห็นมีข่าวหลุดมาว่าตัวละครใหม่จะเป็นตัวอย่างกระบองเหล็กนะ ตอนนั้นผมก็คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะ ตัวสุดท้ายที่ผมจะได้เล่นจริงๆก็คือกาโร่นะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มวายุคืนชีพแล้วกัน และอาจจะทำในส่วนของ อัศวินจักรกล 5 ดาวเหลือง อาจจะมี 5 ดาวม่วงด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะ เดี๋ยวก็จะเก็บเอาไว้นี้นะ รางวัลสูงสุดผมไม่ได้เล็งอะไร อุ้ย หรือว่า <laughs> ไม่ได้ เราไม่ได้ต้องการอันนี้ เราต้องการรูบิด ไป 10 ใบแรกไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็พูดมาเยอะแล้ว อุ้ย มาถึง2แบบขอสีทองเต็มหน้าได้เลยหรือเปล่า ไปครับ 20 ใบต่อมา อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะหรอก เพราะมันไม่ใช่การสุ่มตัวดำหรือตัวแดง เมื่อไหร่ตัวลูกแก้ว ตัวม่วงจะมา ผมมีการันตีแล้วก็มีอีก 20 ตัวม่วงที่ต้องการสุ่ม อยากได้ลูกแก้วโกลีบาสอ่ะ ไม่เคยได้เล่น ไม่เคยได้เป็นเจ้าของ ID ตัวนั้น เคยได้เล่นไหมวะ น่าจะยังไม่เคยว่าพูดไป เฮ้ย อันนี้ออกอันเดียวเองเหรอ รู้สึกเหมือนจะเกลือหน่อยๆนะ <laughs> อ๋อ ไม่ได้เล่นตั้งนาน กลับมาก็ยังโกงเกลือเหมือนเดิม เดี๋ยวเจอกันครับด้วงผมมาสุ่มแน่นอน เพราะตอนนี้ซุ่มเงียบทำของด้วงรอไว้ละ กะมาวันแรกสักประมาณ 10-15 ล้านเลยไหม ว่าไป อุ๊ย อันนี้มา2นะ อันนี้มา2นะ มา2สยองกึ๋ม เงียบเลย หลังจากทักพี่ก็บอกไม่รักผมแล้ว หวานเจี๊ยบ ไปรัวๆ รัวๆครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเราครึ่งหนึ่งเรา reset ก่อนไหม เรา อุ๊ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ อุ๊ย แปลกๆละ ขอ reset ก่อน ขอ reset ก่อน เราย้ายเซิร์ฟ เราย้าย ก็ได้สีทองมาเยอะอยู่ ถึงได้เยอะแค่ไหนนะ ถ้าเราไม่มีไอ้พวก ไอ้ลุงสีทองอ่ะ ก็อัพไม่ได้นะ เพราะว่าตอนเนี้ย rune ค่อนข้างที่จะไปตันแล้ว แต่มันอัพขึ้นไม่ได้นะ มันไม่มีอันนี้สีทองนะ นี่มันไม่ต้องมีอันนี้ ถึงมันจะอัพขึ้นได้นะ โอเค อันนี้ไม่ได้มาเลยเหรอ อ๋อ ได้มาแต่ต้องการไอ้นี้ I need you แล้วผมก็เล่นไปจนสุดแล้วด้วยไง เนี่ย ผมซื้อทุกสัปดาห์นะ ให้มันครบ เพราะว่าอยากได้นี่เร็วๆอ่ะ โอเค รับมาอีกแบบเบิ่มเบิ่ม ก็ตอนนี้การเล่นก็ครบไปละ3โหมด เอ้ย เนี่ยนี่ขาดอันสุดท้าย ไปเล่นสีรออะไรอะ หรือว่าเราแพ้วะ รู้สึกว่าแพ้มั่งอันนี้จำไม่ได้อะ เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะถ้าแพ้เราจะได้เดี๋ยวรอด้วง รอด้วงมาก็หวานหวานกึ๋มอะ อันนี้กดข้ามได้เลยครับ ไม่ดู ไม่ต้องดูหรอก <laughs> เดี๋ยวเห็นสปอยอัศวินจักรกลผมไม่ ไม่ได้ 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 นั่นไง แพ้ตั้งแต่ทีมแรกเลยเหรอ ไม่ใช่หรอก ผมว่าน่าจะเป็นแพ้ทีมอื่นมากกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าแพ้ตรงไหน เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่า วายุคืนชีพอีก 200 ใบ ขอให้ถึง 1,200 ได้ปะ มันจะถึงไหม มันจะได้ทีละ10เหมือนกันนี่หว่า งั้นก็ไม่ถึงหรอก 1,200 อ่ะ นี่ขนาด re เซิร์ฟนะเนี่ย <laughs> re เซิร์ฟไม่มีผลหรือเปล่าโอ้โหคือ4 roll ติดไม่ออกเลยอ่ะโอ้โหโอ้ my god ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ขอโทษนะดีมากดีมากออกแบบเมื่อกี้ก็ได้ครับโอ้โห ไม่น่าไปบอกไม่เท่าไหร่เลย <laughs> อยากได้นี่เยอะๆอ่ะโอ้โหดูดิ เกินไปเปล่าโอ้คือแบบ ในกลุ่มเขาทำกันยังไงว่าแบบสีทองกันทั้งตัดต่อแน่เลย นี่400ใบนะเฮ้ย400ใบยังไม่เห็นเกิน2ใบเลยโอ้โหนึกว่าเป็นใบใหญ่คือใบใหญ่3ใบติดมีไหม ไม่มีเลยเหรอ ชัดเจนว่ามันไม่มี <laughs> เฮ้ย รู้แหละว่ามันไม่มีแต่ออกให้ดูหน่อยก็ได้เกิน3ใบเนี่ยโอ้โห โอ้โห ร้องเสียงหลงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมจะเอาไปเปิดช่วงไหนดีเพราะว่าลังเลอยู่ตอนนี้ว่าจะเปิดช่วงด้วงหรือว่าช่วงกาโร่ดีใจอ่ะอยากจะปั้นกาโร่ให้สุดใช่ไหมก็เลยอาจจะไปรอช่วง กาโร่แต่มันก็น่าจะเกินไปประมาณ 6-7 น่าจะประมาณ 800-900 แล้วมั้งตอนนั้น ก็เดี๋ยวดูก่อน นี่ผมรอแลกอันนี้อย่างเดียวละ อันนี้สามารถซื้อเพิ่มได้ไหม ซื้อสัก2ใบมันครบ10ไปไม่เป็นไรเพชรเราเยอะเอ้ย เพชรเราเยอะปื้มไปแค่นี้พอ <laughs> ไม่น่ากดต่อเลย โคตรเศร้า โอเครับทั้งหมดมาปึ๋ง ได้มา1เม็ดครับแล้วก็อันนี้20ตามเป้าหมายของเราเราก็จะขาดอีกประมาณ37 37ก็ ประมาณ37โอเคเลย ก็ได้อยู่ไม่แย่ แต่ถ้าให้ดีมาเยอะกว่านี้ก็ได้ อันนี้ผมไม่น่าจะไปถึงแล้วนะเพราะว่ามันตั้งขาดอีกประมาณ173เอ้ย174เลยนะไม่น่าถึงเฮ้ย176ตกเลขไปละ ช่างหัวมัน นี่ของที่ได้มาก็จะประมาณนี้อุ้ย มีนี้ด้วยเหรอ อะไรอะลด damage ต่อเนื่องทั้งทีม ลด damage โบนัสเอ้ย <laughs> ลด damage โบนัสของชำนาญทั้งทีม damage โบนัสชำนาญทั้งทีมนี่น่าสนอยู่นะ ลด damage ต่อเนื่องทั้งทีมตัวละคร damage ต่อเนื่องเหรอ ตอนนี้ก็มีฟุอย่างเดียวนะที่เจอ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาอะไรดีเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนว่าจะเอาอะไรเลย เดี๋ยวเราไปอัพไปนี้ต่อ ปึ๊บ เราไปวายุคืนชีพเลย เพราะว่ามันยังเวล1อยู่คนเดียว คนอื่นเวล2กันหมดละเหลือไปดูคนอื่นก่อนดีว่า อันนี้ปั๊บถ้าจะขึ้นเราต้องอัพ2ครั้ง อันนี้ล่ะ อันนี้ตึ๊ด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 เอ้ยนี่2หมดแล้วนะ อ๋อแต่เราจะขึ้น3แล้วนี่หว่า ก็ไม่เอา เพราะว่าเนี่ยตอนนี้คือแบบพวกนี้มันรอใส่เม็ดสีเหลืองไอ้เม็ดลุ้งอ่ะ อันนี้2ต้องไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ก็ต้องเป็น2อีกถึงจะอัพขึ้นได้ก็ไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวเราไปทำไอ้นู้นก่อนดีกว่า ข้างล่างนู้นก่อนดีกว่า นี่ทำไอ้วายุคืนชีพก่อน เพราะว่ามันยังเป็นเวลน้อยอยู่คนเดียว โอเค วายุคืนชีพครับ เราได้มา9อันก็ซัดแบบเบิ่มๆ แล้วก็หยุดได้3ชิ้นนั่นแหละ แล้วก็หยุดอีก <laughs> สมหยุด หยุดแบบไม่มีอะไรกันน่ะ และเดี๋ยวเราก็มาทำการอัพในส่วนของอัศวินจักรกลกันต่อ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
เราก็ได้ทำการขึ้น5ดาวเหลือง แต่4ดาวม่วงไม่น่าจะได้ว่ะ ขาดตาฮีโร่อีกเยอะเลย อัดไปให้หมดดีกว่าด้วงจะเข้ามาก็น่าจะมีเวลาในการเก็บอยู่ก็ซัดไปเลยแบบเบิ่มเบิ่มอัดไปเออละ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 ฮะโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย